สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้จะพาไปดูกาแฟ วันจันทร์นะครับ ซึ่ง จะมีโปรโมชั่นครึ่งราคานะครับที่ 7-Eleven นะครับ ไปดูว่า เขาโปรโมชั่น เหลือเท่าไหร่ นะครับ กาแฟดีๆโปรโมชั่นเหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นกาแฟ สดนะครับ กาแฟคั่วบดสดๆนะครับ ปกติราคาก็ ถ้าเป็นเมนูอเมริกาโน่ กาแฟดำนะครับ ก็เหรียญ50 แต่ว่า ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นทุกๆเช้าวันจันทร์ก็จะเหลือ 75 เซนต์ก็เหลือครึ่งราคา นะครับ
75 cents.
ก็นับว่าเป็นกาแฟสดที่ดีนะครับ กาแฟสดที่มีคุณภาพดี แต่ว่าจะมีโปรโมชั่น เฉพาะ วันจันทร์ตอนวันจันทร์นะครับ ก็คือจะลดเหลือครึ่งราคา จากแก้วละเหรียญ50 เหลือ 75 เซนต์นะครับ ก็เหลือแก้วละไม่ถึง 20 บาทนะครับ จากเดิมทีก็ประมาณเกือบ 40 บาท ก็เหลือไม่ถึง 20 บาทลดมาครึ่งราคานะครับ โอเคครับ ก็สดชื่นยามเช้าด้วยกันครับ ดื่มกาแฟสด รสชาติดีนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ